สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบล่างปะทะเลขดับล่างประจำงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ ชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้วมาดูสูตรครบล่างนะคะกับ ดับล่างนะคะจับมาปะทะกัน อาจารย์เคยวางแบบนี้ไปให้ในใน อี พี ที่หกนะคะ ตอนนี้เราลองมาดู ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะตัวจะได้โตๆนะ เนี่ย ตัวเลขนะคะ จากงวดที่ออกสี่หก อาจารย์ทำครบล่างให้เหลือจะมาประมาณสี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์นะคะสี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ แล้วเรามาเจอกับตัวที่มายากนะคะก็คือแปดศูนย์ เก้านะคะแปดศูนย์เก้าที่เป็นสีเหลืองๆนี่เราก็สามารถนำมาตัดกับหกตัวนี้จะเหลือตัวเลขอยู่แค่สามตัวก็คือสี่ ห้า หกนะแล้วมันก็จะออกมาที่สี่ หก เราจะทำแบบนี้ทุกงวดนะ เดี๋ยวลองไล่ดูนะคะอาจารย์คำนวณมาให้ที่แปดศูนย์เก้าใช่ไหมแล้วก็ตัดเลขแปด เลขศูนย์แล้วก็เลขเก้าออกไป ตัวเลขก็จะเหลือแค่สี่ ห้า หกนะแล้วก็ออกมาที่สี่ หกตรงนี้นะสองตัวเลยเหลือแค่สามตัวมาสองตัวนะ ต่อมานะคะ เราขยับขึ้นไปดูเมื่อที่ออก สองแปดนะคะตัวเลขจะเหลือที่สอง ห้า หก เจ็ด แปดนะสอง ห้า หก เจ็ด แปดอาจารย์ทำเลขที่ไม่ค่อยมาก็คือหนึ่ง หก หกนะคะเราก็สามารถตัดเลขหกตัวนี้ออกไปได้อีกหนึ่งตัวนะคะก็เหลือแค่ สอง ห้า เจ็ด แปดก็ออกมาที่สอง แปด สำหรับคนที่ชอบแนวทางแบบ วัดดวงต้องดูสูตรนี้เลยนะคะเป็นสูตรเก่าทั้งหมดเลยอาจารย์แยกมาให้แล้วก็เรานำมาฝากให้ เอฟ ซี นะคะแบบนี้ ต่อมานะคะ งวดที่ออกเก้าสี่เนี่ยตัวเลขมันจะเหลือหนึ่ง สาม สี่ เก้านะ แล้วตัวที่ไม่มีก็คือเจ็ด เจ็ด สองนะคะมันมันไม่มีตัวตัดนะก็เลยยังคงเหลือหนึ่ง สาม สี่ เก้า ขยับขึ้นไปอีกหนึ่งงวดก็คืออ่างวดที่ออกสาม เจ็ดตัวเลขจะเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวที่ไม่มีก็คือห้า เก้า สี่แล้วก็สามารถตัดเลขสี่แล้วก็เลขห้าออกไปได้ก็จะเหลือสอง สาม หกและเจ็ดเหลืออยู่สี่ตัวออกสาม เจ็ดแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ออกห้าเก้าค่ะตัวเลขจะเหลือ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้านะคะเหลือตามนี้เหลือหลายตัวเลยนะคะหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าแล้วเราจะตัดแปดศูนย์สามนะคะแปดศูนย์สามไม่มีให้ตัดเลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เหลือเยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ออกมาที่ห้าเก้านะคะเลขห้าเก้า ต่อมาก็ศูนย์ศูนย์ ตัวเลขที่เหลือนะคะหนึ่ง สาม สี่ ห้า เก้า ศูนย์อาจารย์คำนวณเลขที่ไม่มาคือสี่ สาม สี่ สาม สามก็ตัด เลขสามกับเลขสี่ออกไปก็จะเหลือแค่หนึ่ง ห้า เก้า ศูนย์ออกมาที่ศูนย์ ศูนย์ ต่อไปนะคะงวดที่ออกสาม สองจะเหลือสอง สาม เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ตัวที่ไม่มีอีกเพิ่มเติมนะคะคือห้าศูนย์สี่ก็ตัดเลขศูนย์นี้ออกไป ขยับขึ้นไปในงวดที่ออกสาม แปด ตัวเลขที่เหลือก็คือหนึ่ง สาม ห้า แปด เก้าก็คือครบล่างนะคะ นำเจ็ด หนึ่ง ห้ามาตัดออกไปแล้วก็สามารถตัดเลขหนึ่งแล้วก็เลขห้าออกไปก็จะเหลือสาม แปด เก้าเหลืออยู่แค่สามตัวนะคะสาม แปด เก้าออกสาม แปดแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ งวดที่ออกหก หนึ่งนะครบล่างจะมีหนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด ศูนย์เอาห้า แปด แปดมาตัดออกมันตัดเลขห้าได้ไปหนึ่งตัวจะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่เหลือห้าตัวนะคะออกมาที่หก หนึ่งคู่นี้เลยค่ะ ต่อมานะคะงวดที่ออกสอง หนึ่ง สอง หนึ่งนะตัวเลขจะเหลือหนึ่ง สอง สาม แปด เก้านำสี่ หก หกมาตัดนะคะไม่มีตัวให้ตัดก็ยังคงเหลือห้าตัวเท่าเดิมแล้วออกมาที่สอง หนึ่ง ต่อมานะคะ งวดที่ออกห้า หนึ่งนะตัวเลขจะมีหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด เก้า เอาสาม เจ็ด สี่มาตัดนะคะก็สามารถตัดเลขสี่ออกไปได้แล้วก็ตัดเลขเจ็ดออกไปได้จะเหลือหนึ่ง สอง ห้า เก้านะคะถ้าสูตรที่อาจารย์คำนวณมาให้ทั้งหมดนี้เก้าสูตรด้วยกันนะคะถ้าเดินถ้าเดินดีต่อเนื่องนะคะ เราก็จะทำง่ายขึ้นสำหรับงวดต่อๆไปเลยนะคะ ต่อมา งวดที่ออกสอง สาม สอง สามนะคะมีจะมีเลขหนึ่ง สอง สาม เจ็ด เก้าอาจารย์คำนวณมาที่ไม่ค่อยเดินก็คือห้า ห้า หนึ่งนะก็สามารถตัดเลขหนึ่งนี้ออกไปก็จะเหลือสอง สาม เจ็ด เก้าแล้วออกมาที่สอง สามก็คือคู่นี้นะ ขยับขึ้นไปงวดที่ออกห้า หนึ่ง ห้า หนึ่งจะมีตัวเลขครบล่างก็คือหนึ่ง สอง ห้า หก เก้าอาจารย์คำนวณมาที่สาม สี่ สามนะคะไม่มีตัวตัดนะคะสาม สี่ สามก็ยังคงเหลือห้าตัวคือหนึ่ง สอง ห้า หก เก้านะ เราสามารถยกสูตรนี้นะไปจับกระทบนะกระสูตรครบล่างในงวดในคลิปต่อๆไปได้นะคะ อาจารย์จะพยายามไล่ให้นะคะ ตามนี้เลย ต่อมาห้ากับศูนย์ก็มีหนึ่ง สอง ห้า หก เก้า ศูนย์ ตัวเลขที่ไม่สามไม่เดินนะคะ ก็คือเจ็ด สาม สี่ ไม่มีตัวตัดนะคะท่านผู้ชม ก็เลขก็เหลืออยู่หกตัวอยู่อย่างนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าผลออกที่ห้าศูนย์ยังเดินอยู่นะคะ หมายความว่าสีเหลืองๆนี่ยังเอาอยู่นะคะ ต่อไปห้าสี่ใช่ไหม เราได้ตัวครบก็คือหนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด อันนี้มันไม่มาก็คือเจ็ด แปด เก้า แล้วก็เอามาเลขแปดเนี่ยค่ะ ตัวนี้มาตัดอันนี้ออกไป ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วออกมาที่ห้าสี่นะ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึง งวดนี้ออกมาที่สามสองนะ ครบล่างจะเป็นสอง สาม หก เจ็ด เก้า อาจารย์คำนวณตรงนี้มาให้ก็คือศูนย์ ห้า ห้านะ แล้วก็ไม่มีตัวตัดเช่นกัน ก็จะเหลืออยู่ห้าตัวนี้นะคะ ก็ยังเข้าอยู่นะคะ ในสามสอง ตรงสีเหลืองๆนี้ก็ยังเอาอยู่นะคะ ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ออกมาที่สามหก ตัวเลขที่เรามาครบล่างก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก สามารถนำเอาแปด เจ็ด หนึ่งไปตัดได้ แต่ในที่นี้แปดกับเจ็ดไม่มี ยังคงมีเลขหนึ่งให้ตัดได้อีกหนึ่งตัว ก็จะเหลือสอง สาม สี่ หก ออกมาที่สามหกอย่างเข้าอยู่นะคะ ค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาดูงวดที่ออกแปดห้า แปดห้า ตัวเลขตรงนี้ก็คือหนึ่ง สี่ ห้า หก แปดนะคะ หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เราก็ดูนะคะ มีสี่ หก สี่นะคะ เราก็สามารถตัดเลขสี่ตัวนี้ออกไปได้ แล้วก็เลขหกตัวนี้ ตัวเลขจะคงเหลืออยู่แค่หนึ่ง ห้า แล้วก็แปด ออกมาที่แปดห้า ก็คือคู่นี้แปดห้า ก็ถ้าเราจับก็จะเป็นแปดห้า แปดหนึ่ง แล้วก็ห้าหนึ่งค่ะ มีอยู่สามคู่แล้วก็ไปกลับนะคะแบบนี้ ต่อมางวดที่ออกศูนย์หก ก็คืองวดที่แล้ว สูตร เอ่อ ครบล่างจะเหลือตัวเลขก็คือสาม หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อาจารย์คำนวณสีเหลืองๆมานี่คือสอง แปด เจ็ด นะคะ สอง แปด เจ็ด เราก็สามารถตัดตรงนี้ออกไปได้ เจ็ด แล้วก็แปด ก็จะเหลือตัวเลขอยู่แค่สี่ตัวก็คือสาม หก เก้า ศูนย์ ออกศูนย์ หก นะคะ ศูนย์ หก ต่อมาคำนวณ ต่อไปนะคะ ก็คือตามนี้เลย เออ ครบนะคะงวดที่เราจะใช้จะเหลือสาม สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ ถ้าสูตรตรงนี้เข้านะคะ เราก็สามารถตัดสี่ สาม ห้า ออกไปได้ แต่ว่าเอ่อตัวเอ่อศูนย์ สี่ อาจารย์จะกันไว้ให้นะคะ เผื่อมีอาการว่าสูตรหลุดนะ เผื่อมีอาการว่าสูตรหลุด เราก็จะมีเลขศูนย์ สี่ เพิ่มเติมมา แต่ถ้าเอาอยู่นะคะ ถ้าเอาอยู่ เราก็มาเล็งตัวเลขที่ไม่ไม่เดินก็คือสี่ สาม ห้า เราก็ตัดเลขสี่ เลขสามออกไปได้เลยค่ะ เหลือเลขอยู่แค่หกหลักหกตัว เอ้ย สี่ตัวนี้นะคะ สี่ตัวคือเลขหก เลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขศูนย์ ถ้ามองแบบนี้นะคะ มันก็จะเหลืออยู่แค่ชุดเดียวก็คือชุด แปดหกหกแปดนี่นะคะที่ ที่หน้าวัดนะคะสำหรับงวดนี้ หกแปดประมาณนี้เลยค่ะ ชอบก็แค่ถ้าชอบนะคะก็แค่กลับตัว เก็บไว้ตรงนี้กันเนาะ แปดหก หกแปดอ่ะ ตีเกาะไว้เลย อันนี้อาจารย์นะคำนวณสูตรแล้วมีสูตรดีๆที่มันใช้มาเนิ่นนานแล้วก็อยากแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะถ้ามันเข้าอาจารย์ก็ดีใจด้วยนะคะแต่ถ้ามันไม่เข้าต้องขอโทษขออภัยไปเลยนะคะพยายามไล่สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะคะท่านผู้ชมแปดหก หกแปดอยู่ท้ายนี่เลยนะคะ อาจารย์ก็มีเล่มนะคะที่คำนวณแต่ละสูตรนี้ก็จะมาจากตัว วี หก นะคะ เอ เก้า พี พี เค หนึ่ง นะคะเพิ่มเติมเข้ามาตามนี้ ผลก็คือ ของตรงนี้เลยนะคะ ตัวเลขก็จะมีแค่หกเจ็ดแปดศูนย์เท่านั้นเองนะหกเจ็ดแปดศูนย์ แล้วตัวเลขที่เหลือเนี่ยเวลาเรา double ขึ้นมาเนี่ย หกเจ็ดจะเป็นสิบสามแต้มมันไม่ได้หกแปดเป็นสิบสี่ได้หกศูนย์ไม่ได้แต้ม เจ็ดกับแปดเป็นสิบห้านะก็เป็นแต้มสำรองอะไรแบบนี้ไปถ้าแต้มดูปุ๊บแต้มตัวฟันเลยคือแต้มสี่แต้มเดียวมันมีตัวเลข เหลืออยู่ก็มีมีโอกาสนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะฉะนั้น แปดหกเท่านั้นนะคะกับหกแปดที่อาจารย์จะให้แล้วถ้าเป็นสำรองในสูตรอื่นก็จะมีตัวเลขตัวนี้นะคะศูนย์ ที่เหลือนะคะคือศูนย์สี่ตัวนี้ แต่ถ้าสูตรนี้เอาอยู่นะคะเลขสี่นะก็อาจจะหายไปตัวเลขสี่นี้ก็จะหายไปก็จะเหลือตัวเลขอยู่แค่ ทั้งหมดนี้ก็ สี่ตัวเท่านั้นนะคะสำหรับงวดนี้ อาจารย์ขอให้เดินต่อนะคะ ขอให้ เลขนั้นหมุนไปหมุนมาล่วงมาปุกปักปุกปักมาที่แปดหกนะคะเพื่อ เอฟ ซี ของทางช่องเลยเนาะ อ่าเป็นความหวังนะคะแต่ว่า ก็อย่ามั่นใจอะไรมากนักนะคะการเสี่ยงโชคก็รู้ว่าเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงมันก็ต้องเกิดผลได้ผลเสียเช่นกันนะคะเพราะว่ามันเป็นแค่ความเสี่ยงนะคะตามนี้เลยเนาะ อ่าคลิปนี้อาจารย์ก็ คำนวณมาเพิ่มเติมให้อีกสามสูตรนี้นะคะ ให้ เอฟ ซี ไว้ดูนะ ถ้าชอบก็ค่อยจัดนะคะไม่ชอบก็ดูไว้ก่อนแล้วงวดหน้าค่อยว่ากันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะท่านผู้ชมอาจารย์ทำแนวทางแบบนี้มาให้ บางทีมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะที่จะคำนวณมาได้ขนาดนี้ต้องใช้ความมานะพยายามบากบั่นนะคะ ถึงจะสำเร็จผลมาตามแบบนี้แต่ว่ากองสลากจะประกาศแบบไหนทำอะไรหมุนยังไงอันนั้นอาจารย์ไม่ทราบได้เลยนะคะก็อยู่ที่บุญอยู่ที่กรรมอยู่ที่ดวงของเราก็แล้วกันขอให้มานะคะในเลขที่อาจารย์คำนวณได้นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ